เขาบอกว่า admit admit แล้ว เป็นไรอะเป็นไรงงเราเป็นอะไรหนักขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยดิ่งไปแบบประมาณ3ปีที่แบบว่าโหทิ้งตัวเองไปเลยทิ้งแบบทิ้งไปเลยรู้สึกว่าแบบโอ้ชีวิตฉันไม่มีคุณค่าต่อจากนี้แล้ว
Heal Me Place พื้นที่ฮีลใจ สร้างขึ้นเพื่อให้กำลังใจ ให้กับผู้ที่ต้องพบเจอเรื่องราวแบบเดียวกัน ไม่ได้มีเจตนา romanticize ความเจ็บป่วยใดๆทุกรูปแบบ
สวัสดีค่ะอะตอมนางฟ้าไตเทียม ไตวายเรื้อรังเนี่ยคือเป็นมาแล้ว7ปีฟอกไตมา3ปีซึ่งสาเหตุที่เป็นอ่ะส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าแบบมาจากการกินหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยซึ่งบอกเลยว่าส่วนหนึ่งซึ่งเล็กมากๆแต่ความเป็นจริงอ่ะมันคือสภาวะความเครียดความกดดันสิ่งที่เราอ่ะสร้างขึ้นมาพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะเลือดของเรามันก็เกิดกรดไปเป็นอาหารของเซลล์ซึ่งเซลล์ก็ได้อาหารที่ไม่ดีเขาได้หาอาหารที่ไม่ดีแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ระเบิดตัวเองจากจุดที่อ่อนแอที่สุดซึ่งของตอมอะในร่างกายคือไตมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราอ่อนแอตอนอาการเริ่มต้นอะไม่ได้เอะใจว่าตัวเองจะไม่สบายแต่ว่าตอนนั้นอะสมัครแอร์โฮสเตสอยู่เสร็จปุ๊บมันก็จะมีหลายๆรอบใช่ไหมสมัครแอร์โฮสเตสก็จะมีรอบสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นจนไปถึงรอบว่ายน้ำตรวจสุขภาพซึ่งเราอะว่ายน้ำแล้วผ่านแล้วไปถึงรอบตรวจสุขภาพแล้วก็มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหมอเขาก็บอกว่าอันนี้คือไม่ผ่านเพราะว่าโปรตีนรั่วเราก็โทรหาเพื่อนเราที่เป็นหมอเขาบอกว่า admit admit แล้ว เป็นไรอะเป็นไรงงเราเป็นอะไรหนักขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้ไปเจาะชิ้นเนื้อไตไปตรวจ ว่าเป็นชนิดไหนมันมีอัตราเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตนะก็เลยไปตรวจปรากฏว่าอ๋อเป็นชนิด IgA คือแพ้ภูมิตัวเอง คล้ายๆคล้ายๆ SLE แต่ว่าไม่เหมือนกันคือเป็นลงที่ไตโดยเฉพาะอันนี้ step ต่อไปคือหม่นใจก่อนเพราะว่าตกงานพร้อมๆกับเป็นโรคไต ก็งงว่าเฮ้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปสภาวะใจก็คือดิ่งไปมากๆดิ่งไปแบบประมาณ3ปีที่แบบว่าโหทิ้งตัวเองไปเลยทิ้งแบบทิ้งไปเลยรู้สึกว่าแบบโอ้ชีวิตฉันไม่มีคุณค่าต่อจากนี้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็แบบเราทำใจไม่ได้อะเราปรับสภาวะใจไม่ทันเราบอกเลิกแฟนทุกวันเราไม่อยากอยู่แล้วคือมันก็ค่อนข้างหนักแล้วก็ไปบวชชีสิ่งที่พาให้เรากลับมาคือธรรมะ คือธรรมะคือเรื่องของกฎแรงดึงดูดคือพลังงานต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาเราก็เลยได้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะศาสตร์การรักษาตัวเองอะไรต่างๆมันไม่ได้มีแค่ทางการแพทย์นะมันยังมีแพทย์แผนไทยมันยังมีธรรมชาติบำบัดมันยังมีศาสตร์พลังงานต่างๆให้ศึกษาอีกเยอะมากๆที่สังคมยังเข้าไปถึงจุดเนี้ยน้อยอยู่ อย่างสมมติเรื่องกินอย่างเงี้ยใช่ไหมช่องเราอ่ะเราจะกินให้ดูว่าเฮ้ยรสชาติของธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะเฮ้ยมันอร่อยในตัวแล้วนะเว้ยเหมือนแบบแค่กินน้ำฟักทองอะไรเงี้ยมันหวานมันอร่อยในตัวไม่ต้องเติมอะไรไปก็ได้เราก็เริ่มปรับตัวจากแบบนั้นแล้วเราก็ทำคลิปแล้วคนก็เริ่มมาถามว่าเอาก๋วยเตี๋ยวกินนอกบ้านยังไงก็เริ่มกินให้ดูมันเป็นเรื่องง่ายของเราไปแล้วแต่มันยังเป็นเรื่องยากของคนที่ยังปรับตัวไม่ได้เนาะเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์มีคุณค่าขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบ ออกกำลังกายได้ดีขึ้นกว่าตอนที่กินเนื้อสัตว์กินอะไรแบบนั้นเพราะว่าร่างกายมันเบาย่อยง่ายขับถ่ายง่ายระบบขับถ่ายอะไรก็ดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยตอนนี้ฟอกไตวันละ 2-3 วันแต่ว่า ตอนแรกอ่ะมันจะต้องมีแต่เพิ่มกับเพิ่มก็คือ3วันไปแล้วก็คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครลดได้แต่ว่าเราไม่มีความเชื่อแบบนั้นเราเชื่อเรื่องธรรมชาติเราเชื่อเรื่องการออกกำลังกายเราก็เลยทำทุกอย่างที่สวนทางการแพทย์ก็คือเขาบอกว่าต้องฟอก3วันตอนนี้เราฟอก2วันต่ออาทิตย์จากการออกกำลังกายจากการดูแลเรื่องอาหารการกินมันอย่างที่เราลงในคลิปต่างๆซึ่งมันเห็นผลชัดมากๆจากยาความดันของเราตอนแรกกินไป4ตัวตอนนี้เราเหลือครึ่งเม็ด แบบแค่ครึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เราสามารถใช้ธรรมชาติใช้วิธีที่แบบออกกำลังกายอ่ะทุกคนมันคือสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันดีเว้ยแต่ว่าแบบเราคุ้นชินกับการพึ่งพายา มากกว่าการพึ่งพาตัวเองแต่ว่าตอนเนี้ยตอมเชื่อในการพึ่งพาตัวเองอ่ะมากกว่าการพึ่งพายาผลลัพธ์มันก็เลยแตกต่างจากที่คนอื่นเข้าใจหรือที่คนอื่นคิดที่คนอื่นเชื่ออย่างตอมมีเส้นฟอก หมอเขาก็จะแบบว่าเอ้ยมันจะอันตรายนะในการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะกลัวเวลาหมอคือหมอเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะหมออ่ะเขามีเวลาคุยกับคนไข้น้อยแต่ว่าเราอ่ะที่เป็นคนไข้เองอ่ะเราก็ต้องมี mindset นึงที่เราต้องรับผิดชอบเรื่องของตัวเองอะว่าเอ้ยเราจะต้องรู้อะไรทำความเข้าใจอะไรเกี่ยวกับอาการดูแลการเจ็บป่วยหรือการที่จะดูแลตัวเองที่มันมากขึ้นคืออย่างเช่นฟอกไตอ่ะตอนแรกที่มีอ่ะ คือมันอยู่ในจุดที่ก็เห็นชัดเนาะถ้าเราใส่แขนสั้นหรืออะไรเงี้ยมันเห็นชัดเราก็รับไม่ได้ตอนแรกเราทางรับไม่ได้แล้วเวลาเราไปเดินห้างไปออกสังคมอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นสายตาคนอะที่มันมองเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันอยากจะแบบอยากจะหลบอยากจะอะไรอย่างเงี้ยตลอดแต่ว่าเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่มันจะทำยังไงดีวะก็เลยเริ่มเป็นคนที่ใส่ถุงมือ ก็หาถุงมือจ้ะหาทุกอย่างที่มันจะเข้าชุดหาอะไรก็กลายเป็นสนุกเราไม่ได้รู้สึกว่าตรงเนี้ย คือภาระอะแต่เรารู้สึกว่า อ๋อโอเคงั้นเราก็แค่เปลี่ยนวิธีแต่งตัวใหม่ดิ งั้นเราก็แต่งตัวให้มันเข้ากับร่างกายเราตอนนี้อ่ะงั้นใส่ถุงมือแล้วกันใส่แขนยาวแล้วกันใส่คอเต่าซีทรู2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็กลายเป็นเรื่องสนุกทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีแฟชั่นที่เป็นสไตล์ตัวเองชัดเจนขึ้นด้วยเว้ยอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่ฮีลใจแล้วก็ป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจ มาจากการทำสมาธิ เราไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยว่าการทำสมาธิจะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตของเราได้ มันเป็นอะไรที่แบบเหลือเชื่อว่าแบบ เนี่ยนะจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายิ่งเราทำเราได้เข้าไปสัมผัสภายในตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งรู้สึกมีความสุขเรายิ่งรู้สึกสงบใจเรายิ่งเบิกบานใจในการใช้ชีวิตง่ายขึ้นเราเมตตาตัวเองเป็นพอเราเมตตาตัวเองเป็นเราจะเมตตาคนอื่นเป็นสิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันหมดมันก็คือการมาจากการทำสมาธิ การอยู่กับตัวเองให้ได้ วันที่ร่างกายไม่สบายใจเราจะอ่อนแอตามไปด้วยใจเราจะป่วยตามไปด้วยพอใจมันป่วย มันก็คือการไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นกายมันก็ยิ่งทรุดโทรมทรุดโทรมไป เวลาทุกอย่างมันก็ไม่มีเวลาที่จะไปนึกถึงความสุขหรืออะไรมันมองไม่เห็นแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาทำใจให้แข็งแรงทำให้มันดีจากข้างในเดี๋ยวข้างนอกมันจะแข็งแรงตามเองเพราะว่ากาย มันมาทีหลัง แต่ข้างในของเรามันมาก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่ฟื้นฟูจากข้างใน ข้างนอก มันก็เสื่อมลงเสื่อมลงมันก็ สำหรับเราเรามองว่าอันนั้นคือการรักษาที่ปลายเหตุไม่ใช่หมายความว่าไม่จำเป็นมันจำเป็นแต่เป็นปลายเหตุแต่ต้นเหตุจริงๆคือจากภายในถ้าใจเราแข็งแรงร่างกายเราก็จะแข็งแรงตาม สำหรับคนที่แบบไม่ว่าจะป่วยเรื่องอะไรก็ตามแต่สำหรับเราเรามองว่าใจคือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใจเรามันไม่ป่วยกายเรามันก็จะไม่ป่วยใจเราดีทุกอย่างมันก็จะดีเหมือนที่เราพูดเสมอเรื่องของความเชื่อเรื่องของเข็มทิศต่างๆมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ไม่ต้องรอให้ใครมาให้กำลังใจเราแต่เราคือคนที่ต้องให้กำลังใจตัวเองให้เก่งที่สุดโอบกอดตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้เป็นเมื่อนั้นใจเรามันจะอิ่มเต็มพอเราอิ่มเต็มปุ๊บ โลกทั้งใบมันก็เปลี่ยนได้
Heal Me Place พื้นที่ฮีลใจ